ข้อ 3 มีเลขอยู่ 2 จำนวน ซึ่งจำนวนที่ 2 น้อยกว่าจำนวนแรกอยู่ 21 ถ้านำจำนวนแรกหารด้วยจำนวนที่ 2 จะได้ 4 จงหาเลข 2 จำนวนนั้น นี่เราก็ให้ตัวแรกจำนวนแรกเป็น x นะจำนวนแรกก็เป็น x จำนวนที่ 2 ก็เป็นอะไร น้อยกว่าจำนวนแรกอยู่ 21 ก็ x ลบ 21 หารกันแล้วได้เท่ากับอะไรหารได้เท่ากับจะได้ 4 ก็หารได้ 4 หารได้เท่ากับ 4 ก็แก้สมการก็ x ก็เท่ากับย้ายขึ้นมาก็ x ลบ 21 4x ลบ 84 x ก็ 4x บวก x ย้ายมาเป็นลบ x อันนี้ลบ 84 ย้ายมาก็เป็นบวก 84 อันนี้ก็ได้เป็น 3x 84 x ก็เท่ากับ 84 ส่วน 3 3 2 6 3 8 24 เพราะนั้นจำนวนมากคือ 28 ก็ตอบข้อ 4